สายลุย สายแคมปิ้ง สายไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ พบกับผมชายพัฒน์นะครับ จะมาแนะนำแนวทางการแต่งรถนะครับสำหรับตัว V-Cross นะครับ 3.0 M Auto สีเทา i-Line OPEC ตัวนี้นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่งของแต่งนะครับ แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียวนะครับผม ราคาอยู่ที่ 1,217,000 บาทนะครับผม จะมีแต่งอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับผม อันแรกเลยสำหรับล้อนะครับ ก้าน Y ขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยางโตโย่นะครับ Open Country RT กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ เทาตัดดำโครเมียม ดุดันคมเข้มนะครับ และสำหรับชิ้นถัดมานะครับ เป็น rack หลังคาของตูเล่นะครับ ที่ใช้วัสดุที่แข็งแรงสวยงามคงทนนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมเลยทีเดียว และไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะครับสำหรับเต็นท์ IRONMAN ตรง rooftop นะครับ ที่รับน้ำหนักได้ถึงกว่า 200 กิโลกรัมนะครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นรถสำหรับสายลุยสายแคมปิ้งนะครับ แต่ยังมีเทคโนโลยีของความสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วนะครับ พร้อมAndroid Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับผม มี Air Dual Zone นะครับ แล้วก็มีเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยใช้วัสดุ Coolmax ไม่สะสมไม่อมความร้อนนะครับ มีแอร์ด้านหลัง แล้วก็มีช่องเสียบสายชาร์จ USB และสำหรับระบบความปลอดภัยของเจ้า V-Cross ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่มีปุ่ม Terrain Command นะครับ สามารถปรับขับ 2 ขับ 4 ได้ด้วยมือนะครับ และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน พร้อมสัญญาณเตือนและกล้องมองหลัง Adaptive Cruise Control Stop and Go ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส และอีกหนึ่งฟังก์ชันความปลอดภัยสำหรับเพื่อนร่วมทางนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ Blind Spot Monitor หรือสัญญาณเตือนจุดอับสายตา ถูกใจกันไหมครับสำหรับของแต่งออปชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้สำหรับ V-Cross 3.0 ตัวท็อปของเรานะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อช่องทาง ISUZU SIAM CITY นะครับ ทั้งเพจ Facebook YouTube TikTok นะครับ หรือว่า Line แอดของ ISUZU SIAM CITY ได้เลยนะครับ